แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่หน้าโรงแรม Hotel Amanek นะครับที่ตั้งอยู่ที่ Tokyo นะ โรงแรมตัวเนี้ยนะครับผมได้มาพักอยู่นะผมจะมารีวิวให้เพื่อนดูนะว่าโรงแรมตัวเนี้ยวันนี้นะครับเราจะมารีวิวห้องพักนะครับที่อยู่ที่ Tokyo นะ ห้องพักที่นี่นะครับจะอยู่ใกล้สถานี Kamata Stration นะที่ Tokyo นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นไง ก็ข้างในนะ ซึ่งผมได้เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีของวางอยู่เล็กน้อยนะ ในส่วนแรกนะที่บริเวณข้างซ้ายนะครับเขาก็จะมี ในส่วนที่เป็น พวกที่ไม้แขวนเสื้อนะครับ แล้วก็มีทีวีให้ ที่นี่มีไดร์เป่าผมให้นะครับ แล้วก็ มีพวก กาน้ำร้อนให้นะ มีกระดาษทิชชู่ให้นะครับ ก็จะมี ในส่วนที่เป็น แอร์นะ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าแอร์ที่เนี่ยเป็นแอร์แบบที่เป็นแอร์แยกนะ เพื่อนๆสามารถที่จะตั้งได้นะครับว่าเอาแบบร้อนหรือแบบเย็นนะ ซึ่งตอนที่ผมมาตอนนี้เป็นฤดูหนาวนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นที่พักบางที่นะเขาจะใช้แอร์ระบบ แล้วมันจะเป็นร้อนนะครับ แต่ที่เนี่ยไม่แพงนะครับ แล้วก็ แอร์สามารถปรับได้ ส่วนเตียงของห้องก็จะประมาณนี้นะ ซึ่งเตียงของห้องประมาณเนี้ย ด้านข้างก็สามารถพอวางกระเป๋าได้นะ ข้างใต้ก็มีที่สอดกระเป๋านะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนห้องน้ำ ซึ่งในส่วนห้องน้ำเนี่ย ก็จะมีตามลักษณะของ ห้องน้ำญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็น ชักโครกนะ มีอ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็มี อ่างอาบน้ำพร้อมกับ การที่เราต้องอาบน้ำในอ่างนะครับ แบบนี้เลย ผลิตภัณฑ์ที่เขามีมาให้ก็พวกแชมพูนะครับ ยาสระผมต่างๆมีครบนะครับ แล้วก็นี่ผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูนะ ก็ตามสไตล์ของญี่ปุ่นเลย อันนี้ก็จะเป็นชักโครกแบบออโต้นะครับ สามารถที่จะกดปุ่มที่กำแพงได้ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ จะมีในส่วนของด้านล่างทางหน้าประตูนะ จะมีตู้เย็นด้วย ด้านหน้าประตูนะครับ เป็นตู้เย็นขนาดไซส์เล็กนะ ข้างในก็สามารถใส่ได้ประมาณหนึ่งนะ ใส่ขวดน้ำใหญ่ได้ขวดหนึ่งนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะทำรีวิวให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ เวลาไปที่ไหนพยายามเอามารวบรวมไว้ในช่องนะครับ แล้วก็โรงแรมนี้นะครับอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟนะ อันนี้จะเป็นตัวโรงแรมนะครับ ก็โรงแรมเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าอยู่เลยนะ คือรอบๆเนี่ยของเขาเนี่ยเดินไปตรงบริเวณขวามือนะครับ หลังจากที่เราออกจากโรงแรมมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นพวกร้านอาหารนะค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงข้ามเขาก็จะเป็นพวกปาจิงโกะนะ แล้วก็จะมีซ้ายมือนะครับ จะเป็น Family เลยอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมเลยเดินออกมานิดเดียว แล้วก็จะมีร้านอาหารมากมายที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะมีร้านเยอะกว่านี้อีกนะ แล้วก็ทางขวามือของเขานะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเดินไปให้ดูนะ ขวามือ ของเขาเนี่ยจะเป็นในส่วนของทางเดินไปที่รถไฟนะ ตรงรถไฟเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนที่เป็นของ ร้านดองกี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ สถานีรถไฟที่ใกล้ที่สุดของโรงแรมนี้น่าจะเป็นสถานีรถไฟ คามาตะนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะนั่งไปเชื่อมกับตัวรถไฟสายหลักได้แบบค่อนข้างง่ายนะ ตรงนี้คนอยู่เยอะนะครับ แล้วก็ มีอะไรค่อนข้างหลากหลายเลย ที่นี่ข้างหน้านะครับมีดองกี้ด้วย อันนี้มีดองกี้นะด้านหน้านี้ ข้างๆสถานีรถไฟเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสถานีรถไฟนะ Kamata Station นะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาลงที่นี้ได้ ซึ่งตอนที่ผมเดินทางเนี่ย ถ้าผมจะไปพวก Tokyo แบบชิบูย่าหรืออะไรเงี้ยมันใช้เวลาประมาณสัก 40-50 นาทีได้มันอาจแต่ค่าที่พักเนี่ยมันก็จะเบาลงนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมมาที่เนี่ยค่าที่พักมันประมาณ คืนละ 2,000 กว่าบาท แล้วรวมๆคือมันก็ดีมากๆนะ ก็ยังไงแล้วนะครับฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Travel ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะหาคลิปอะไรดีๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ